สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 193 คำถามถามว่าผมลาออกจากงานวันที่ 1 เดือน 7 ปี 64 ได้ทำเรื่องรับเงินว่างงานแล้ว ผมจะไปสมัครมาตรา 40 เพื่อรับเงินเยียวยาได้ไหมครับ คือสมัครมาตรา 40 เพื่อรับเงินเยียวยาเนี่ย วันนี้ผมคงจะยังไม่กล้าตอบก็แล้วกันนะครับ ว่าจะได้เงินเยียวยาหรือไม่ แต่ถ้าจะสมัครมาตรา 40 นะสมัครได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับว่าจะได้เงินเยียวยาหรือไม่ได้เงินเยียวยาเนี่ยณวันนี้ครับ 25 กรกฎาคม 2564 ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการออกมานะครับ ทุกวันนี้เราก็ได้ยินแค่ มติครม.หรือไม่ก็ข่าวจากสำนักข่าวต่างๆนะครับ ซึ่งในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมเนี่ย ยังไม่มีเรื่องนี้เลย คือประกันสังคมเองก็ยังไม่กล้า แตะต้องเรื่องนี้นะครับ ประกันสังคมเองก็คงจะรออยู่ว่าหลักเกณฑ์ที่แท้จริงนั้น เป็นอย่างไรนะครับ คือทางประกันสังคมเองเนี่ยเขาก็เป็นเพียงผู้สนับสนุนข้อมูลนะครับ ไม่ใช่ผู้ตัดสินใจ ในการดำเนินโครงการนี้จนกว่าจะ มีคำสั่งมีประกาศที่เป็นทางการออกมาทางประกันสังคมเขาจึงจะดำเนินการนะครับ ดังนั้นวันนี้ 25 กรกฎาคม 2564 ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ก็รอติดตาม กันต่อไปว่าประกาศอย่างเป็นทางการจะออกมาเมื่อไหร่ ออกมาจะมีข้อความว่าอย่างไรจะเป็นเหมือนอย่างที่เราคาดเดากันตามข่าวตามมติครม.ที่เราได้ยินกันมาหรือไม่นะครับ เอาเป็นว่าละในเรื่อง จะได้หรือไม่ได้เงินเยียวยาเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ มาดูเรื่องนี้ครับ ถ้าสมัครมาตรา 40 ไปแล้วในอนาคตได้งาน แล้วกลับไปมาตรา 33 จะมีปัญหาอะไรไหม ไม่มีปัญหาครับ คือในการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 มาตรา 33 ใหญ่ที่สุดครับ คุณจะเป็นผู้ประกันตน อะไรอยู่ก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 39 หรือมาตรา 40 ถ้าวันใดได้งานครับ สถานะในการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 หรือมาตรา 40 จะสิ้นสุดลงทันที โดยที่ไม่ต้องลาออกเลยนะครับ จะสิ้นสุดลงทันทีนะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือมาตรา 40 เนี่ย คุณ จะไม่สามารถสมัครได้ถ้าคุณยังไม่ออกจากมาตรา 33 เห็นไหมครับ ถ้ายังไม่ออกจากมาตรา 33 สมัครมาตรา 39 หรือมาตรา 40 ไม่ได้ แต่ยังเป็นมาตรา 39 หรือยังเป็นมาตรา 40 อยู่ เข้ามาตรา 33 โดยไม่จำเป็นต้องลาออกจากมาตรา 39 หรือ 40 เลยนะครับ เข้าได้เลย ส่วนสถานะมาตรา 39 หรือมาตรา 40 ก็จะสิ้นสุดลงนะครับ ส่วนของมาตรา 40 เนี่ยจะมีความพิเศษที่ค่อนข้างอิสระนะครับ ก็ สมกับที่เราเรียกกันว่าผู้ประกันตนตามอิสระนั่นนะครับ คือค่อนข้างอิสระมากในเรื่องของการนำส่งเงินสมทบนะครับ ก็คือ ถ้าส่งไม่ไหวก็หยุดเอาไว้ก่อนได้ จะไม่เหมือนมาตรา 39 นะครับ มาตรา 39 เนี่ย ถ้าส่งไม่ไหวแล้วคุณขาดส่ง ก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับ หรือบางทีขาดส่งไปยังไม่ถึงตัดสิทธิ์ ก็ จะต้องไปเสียเงินเพิ่มในของเดือนที่ค้างเอาไว้ด้วย นี่คือมาตรา 39 แต่ของมาตรา 40 เนี่ย คุณจะค้างไม่ส่งก็ ไม่มี การเรียกเก็บเงินอะไรเพิ่มนะครับ เพียงแต่ว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ คือในการเกิดสิทธิประโยชน์เนี่ย เขาจะนับดูว่าคุณส่งเงินสมทบมาแล้วกี่เดือนภายในกี่เดือน คือแต่ละกรณีเขาก็จะมีกำหนดนะครับว่าต้องส่งเท่านี้เดือนนะครับ ถ้าส่งครบเงื่อนไขก็คือเกิดสิทธิประโยชน์ ถ้าเราขาดส่งไปนับดูจำนวนเดือนแล้วมันยังไม่ครบสิทธิประโยชน์นั้น ก็ยังไม่เกิดสิทธิประโยชน์นะครับ เราก็ต้องส่งต่อไปให้ครบสิทธิประโยชน์นะครับ ก็ อยู่ที่ว่าเราเว้นช่วงไหน ถ้าเว้นไปแล้วมันประสบเหตุพอดีแล้วนับไม่ครบเราก็ใช้สิทธิประโยชน์ไม่ได้ แต่ถ้าเรากลับมาแล้วเราส่งครบตามเงื่อนไขแล้วสิทธิประโยชน์ต่างๆ ก็จะกลับมานะครับสำหรับการได้กลับไปเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นั้น มาตรา 40 ก็คือหยุดเอาไว้นะครับ หยุดเอาไว้ถ้าวันใดวันหนึ่งออกจากมาตรา 33 อีก เราก็จะกลับมามีสถานะเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 อีกได้ โดยที่ไม่ต้องสมัครใหม่นะครับ เราเพียงแค่ กลับไปส่งเงินสมทบให้ครบตามเงื่อนไขเท่านั้นเอง ซึ่งจะไม่เหมือนมาตรา 39 นะครับ มาตรา 39 เนี่ย ถ้าถูกคั่นด้วยมาตรา 33 คือสมัครงานเข้าไปแล้ว แล้วออกจากงานอีกครั้งหนึ่ง เราจะไม่มีสถานะเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 เลย ถ้าเราไม่ไปสมัครใหม่นะครับ นี่คือ ความเกี่ยวเนื่องระหว่างมาตรา 33 กับมาตรา 40 นะครับ โดยสรุปก็คือมาตรา 33 ใหญ่ที่สุดครับ คุณจะเป็นมาตราอะไรอยู่ก็แล้วแต่ ถ้าคุณเข้ามาตรา 33 สถานะที่คุณเคยเป็นอยู่ก็ต้องหยุดลงแล้วก็ต้องไปเป็นมาตรา 33 โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ